สวัสดีครับพี่แรกครับวันนี้กลางวันแสกๆของเราพี่แรกมีเรื่องอะไรนำมาฝากพวกเรากันครับ
วันนี้เราจะหยิบเรื่องใกล้ๆตัวละกันที่หลายๆคนคุ้นกับคำนี้อยู่แล้วเนาะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องผีไทยชนิดหนึ่ง ชื่อว่าผีเปรต อ่าซึ่งหลายๆคนคุ้นอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างจะมีความได้ยินมาตั้งแต่เป็นเด็กอยู่แล้วทีนี้คำว่าผีเปรตเนี่ยมันเป็นคำสันสกฤต
อืม ครับ
ซึ่งมันจะมีรอเรือก็คือสระเอปอปลารอเรือต่อเต่าเปรตนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคำบาลีเฉยๆเนี่ยไม่มีรอเรือตัดรอเรือทิ้งเป็นเปรตไม่มีรอเรือ แต่เนี้ยความเชื่อตรงเนี้ยมันไม่ใช่มีแต่ทางพุทธไง
อืม
มันมีความเชื่อมาจากทางเอเชียตะวันออกด้วยซึ่งเขาใช้คำว่าพริตะ ซึ่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆว่า
อืม
P R E T A มีความหมายว่า ผีที่หิวโหยอยู่เป็นนิจ นี่คือความหมายของเขา
ครับ อ๋อ
แล้วเป็นความเชื่อที่มาจากทางมีทั้งฮินดูทางศาสนาซิกศาสนาเชน ซึ่งมันเป็นความเชื่อทางเนี้ยทางฝั่งเอเชียเรานี่แหละ
อืมครับ
แล้วเขามีความเชื่อหลังความตายว่า คำว่าเปรตหรือผีตาเนี่ยมันมาจาก เขาเรียกว่าคนที่ทำไม่ดีไว้แล้วต้องไปพบกับวิบากกรรมในโลกหน้า หรือว่าเราจะพูดถึงถ้าเป็นภาษาพุทธเราเรียกว่าโอปาติกะ ไม่รู้ว่าเคยได้ยินภาพยนตร์เรื่องโอปาติกะไหม
อ๋อเคยดูครับพี่ ฮะ
คำว่าโอปาติกะพี่มาขยายความฟังว่าโอปาติกะมีความหมายว่า ผุดขึ้นมาจากกรรมโดยปราศจากการปฏิสนธิเข้าใจไหม
คือเกิดมาเอง
หมายถึงว่า เกิดมาจากผลกรรม
อ๋อครับ
โดยที่ไม่ต้องอาศัยการปฏิสนธิ ท่านเขาเรียกว่าโอปาติกะอ่าอย่างสมมติอย่างถ้าใครเคยได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คืออาจจะเกิดมาจากคนที่มีวิบากกรรมเช่นฆ่าตัวตาย
อืม
อ่ากลายมาเป็นโอปาติกะก็เป็นเปรตชนิดหนึ่งนั่นเองแล้วทีนี้เขามีความเชื่อว่าเปรตเนี่ยเขาเรียกว่าด้วยความที่ว่ามีวิบากกรรม คือต้อง อ่าเขาเรียกว่าต้องพ้นทุกข์ด้วยการที่อาศัยบุญกุศล ที่อุทิศให้จากผู้อื่น
ครับ
แล้วก็ถ้าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยสะสมบุญมาเลยยิ่งต้องอยู่กับการเป็นเปรตชั่วกับชั่วกันนั่นเอง
อืมอยู่ชดใช้กรรมจนกว่าจะหมดนะ
ใช่นะครับแล้วก็
อ๋อครับ
นอกจากนี้เนี่ยอ่าพี่อยากจะบอกว่าความเชื่อของทางพุทธเราเนี่ยเปรตเนี่ยจริงๆมันแบ่งยิบย่อยได้เยอะนะแต่ว่าพี่จะพูดถึงเปรตเนี่ยแบ่งเป็นชนิดใหญ่ได้สี่ชนิด
สี่ชนิดด้วยกัน
สี่ชนิดใหญ่ๆนะแต่เราไม่พูดถึงยิบย่อยเพราะมันเยอะมากเราจะพูดถึงว่าเปรตที่แบ่งเป็นสี่ชนิดตามความเชื่อของชาวพุทธเราเนี่ยประเภทที่หนึ่งเนี่ย ปรทัตทุปชีวิเปรตก็หมายถึงเปรตที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการรับบุญกุศลจากที่ผู้อื่นต้องอุทิศให้นั่นเอง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ประเภทที่สองเนี่ยก็คือ คุปปีปาสิกเปรตก็คืออ่าเป็นเปรตที่อดอยากอยู่เป็นนิจคือหิวโหยตลอดเวลานี่คือเปรตประเภทที่สองนะครับ
อืม
เปรตประเภทที่สามเนี่ยเขาเรียกว่านิชา ตันหิกเปรตคือเปรตที่โดนไฟเผา จนร้อนรุ่มร้อนอยู่ตลอดเวลาทรมานด้วยความร้อน
ครับ
จากกิเลสตัณหานั่นเองนะครับประเภทที่สี่นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าการกันจิกเปรตเป็นเปรตที่เราคุ้นเคยมากที่สุดคือเป็นเปรตที่เราเรียกว่าเป็นเปรตประเภทอสุรกาย
ครับ
คือมีรูปร่างผิด ธรรมชาติอย่างเช่นเราเคยได้ยินว่าอะไรนะตาโปนใหญ่ ปากเท่ารูเข็มมือเท่าใบลานอ่าใช่
มือ มือเท่าใบลานอ๋อ ฮะ
เป็นเปรตที่อาจจะถ้าเป็นความเชื่อก็คือว่าเขาเนี่ยอาจจะเคยเถียงพ่อแม่ตบตีผู้มีพระคุณบุพการีหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้ตายไปแล้วเนี่ยต้องไปรับทุกขเวทนาทางร่างกายซึ่งผิดแปลกรูปร่างสูงใหญ่ปากเท่ารูเข็ม แล้วก็ส่งเสียงหวีดร้องตามที่หลายๆคนเนี่ยมักจะพูดถึงว่าโอ้เสียงของเปรตมันช่างโหยหวนแล้วก็น่ากลัวมากๆนะครับ
อืม
แล้วทีนี้พูดถึงว่าเราเคยได้ยินอ่าเป็นคำโบราณเนาะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเคยได้ยินหรือเขาหรือเปล่าว่า แล้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์
อ๋อเคยได้ยินครับพี่
อ่าสมัยก่อนด้วยความที่ว่ายุคนั้นเนี่ยคนตายด้วยโรคระบาดไงเขาเรียกว่าหาลง
ฮะ ครับ
อะไรเงี้ยคนตายเยอะมากเขาจะนำศพ อ่าไปฝังไว้โดยที่โอ้โหศพมันเยอะมากแล้วเขาบอกว่าบางคนที่ทำกรรมไว้เนี่ย
ครับ
ก็จะกลายเป็นเปรตมาขอส่วนบุญ เปรตเยอะมากที่วัดสุทัศน์เขาก็เลยยกเรียกว่าอะไรนะแล้งวัดสะเกตนี่หมายถึงว่าสมัยนั้นคนตายเยอะบางทีศพมันก็ดาดเดือนจนกระทั่งแล้งลงมากิน แล้วเปรตวัดสุทัศน์ก็คือศพบางส่วนก็ถูกเอานำไปเป็นกุศลไปประกอบประเพณีแต่ว่าด้วยความที่ว่าบางคนเนี่ยก็มีวิบากกรรมแล้วก็กลายเป็นเปรตมาปรากฏตัวให้ผู้คนได้เห็นมากมายก็เลยมีคำพูดนี้ขึ้นจนกระทั่งถูกนำมาสร้างเป็นละครที่เราเคยอาจจะได้ชมกันบ้างเนาะในช่วงยุคนั้น
อืม ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ความเชื่อของทางเปรตเนี่ยเกี่ยวกับโลกหลังความตายเนี่ยหลายๆคนก็โดนถูกสั่งสอนด้วยความเชื่อทางพุทธแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าต้องประพฤติอยู่ในกรรมดีแล้วก็อย่าไปทำก่อกรรมทำเข็ญหรือเบียดเบียนผู้อื่น จะได้ตายไปเนี่ยจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นเองไม่ไปเป็นเปรตแล้วก็ทรมานชั่วกัปชั่วกัลป์
ครับ
ต้องไปอาศัยบุญกุศลที่ญาติพี่น้องต้องอุทิศให้ ซึ่งบางคนถ้าไม่มีญาติล่ะลำบากเลยทีเนี้ยก็ต้องอยู่อย่างนั้นไปจนกว่าจะหมดกรรม
ใช่ อ่าแล้วสำหรับเรื่องผีเปรตเนี่ยฮะในโคราชเราเนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับพวกนี้อยู่บ้างไหมครับพี่แรกครับ
มีตำนานใช้คำว่าตำนานดีกว่า
ตำนานเลยนะฮะ
เป็นตำนานที่มักจะมีวัยรุ่นไปพิสูจน์ ไม่รู้ว่าเคยได้ยินเรื่องผีเปรตที่ที่หนึ่งไหมไปทางเส้น ไปทางเทคโนไปทางนู้นอะเส้นทางนู้นอะ
เอ่อทางเทคโนทางอะไรเขาเรียกว่าอะไรฮะแถวนั้นพี่ บอกได้นะ
โอ้ เขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าต้องมันเลยไปอีกอะพี่พี่เรียกชื่อไม่ถูกนะสมัยก่อนไม่รู้สมัยนี้ยังมีเหมือนเดิมไหมนะเขาบอกว่ากลางคืนถ้าไปที่นั่น
ครับ
อยากลองของ
ครับ
ให้นับต้นตาล
อ๋อแถวที่ต้นตาลเยอะๆอ่าผมเคยไป
ใช่ ให้นับต้นตาลแล้ว คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีจำนวนต้นตาลอยู่แล้วว่าเท่าไหร่
ครับ
แต่คนที่ไปลองของอ่ะที่อยากเห็นอ่ะมักจะเห็นต้นตาลมันเกินมาต้นหนึ่ง
อืมครับ
แล้วเออไอ้ต้นตาลที่นับว่าเกินมาเนี่ย มันเคลื่อนไหวได้
อ้าว อย่างนี้
ต้นตาลจะมีลักษณะสูง
ครับ
ใช่ไหม อยู่ๆอ่าถ้าไปนับต้นตาลแล้วอยู่มีต้นตาลต้นหนึ่งซึ่งมันเกินมาอยู่แล้วมันก็แปลกอยู่แล้วแต่ต้นตาลนั้นอยู่ๆ เคลื่อนไหวได้เหมือนคนก้าวขาเดิน
อืม
แล้วมีเสียงหวีดร้องวีดเหมือนเสียงลมที่มันแบบมันวีดอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอดูดีๆเนี่ยรูปร่างมีแขนด้วย
อ่ารูป
ไม่ใช่แค่ต้นตาลแล้ว
มีรูปร่างนะฮะ
มีรูปร่างมีแขนมีหัว
มีการเคลื่อนไหว
มีเสียงร้องบินไปเคลื่อนไหว
อ่า
ทำให้คนที่ไปลองของที่นั่นมักจะกล่าวขวัญว่าตรงนั้นน่ะ มีผีเปรต
อ๋อ
อ่าเราไม่เอ่ยเฉพาะเจาะจงเนาะ
ครับครับ
ดูว่าถ้าใครอยู่โคราชเนี่ยจะได้ยินเรื่องเล่านี้แล้วก็จะเป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าหลายๆคนทดลองไปพิสูจน์แล้วมักจะเรื่องนี้มันดังอ่ะ
น่าจะรู้ ครับ
มันดังจนกระทั่งปากต่อปากปากต่อปากว่าอย่าไปนับต้นตาลบริเวณนั้นช่วงกลางคืน
อืม
เพราะว่ามักจะเจอดีกันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่ดังมากอีกที่หนึ่งนะ
ครับ
รู้ไหมที่ไหนที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเปรต
ในโคราชเหมือนกันไหมฮะพี่
เป็นที่วัดที่หนึ่ง วัดในโคราชใช่ครับไม่ไม่ไม่บอกชื่อวัดเนาะเขาก็จะจริงๆแล้วที่วัดเนี้ยเขาจะสร้าง
ในโคราช อ๋อครับ
เหมือนเป็นว่าให้ดูว่าถ้าทำบาปจะตกนรกยังไงไปไปไปรับวิบากกรรมยังไงบ้าง มีรูปปั้นจำลองมีการตกกระทะทองแดงมีรูปปั้นผีเปรตอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อ
แต่พอตกกลางคืนเนี่ย คนมักจะเจอ ของจริง
กลายเป็นว่ามีจริงๆนะฮะ
มีจริงๆคือกลางวันเนี่ยคนไปดูเพื่อไปดูเหมือนเรียกว่าเป็นประวัติ
ท่องเที่ยว
เป็นเป็นท่องเที่ยวว่าอ้าวมีมีกระทะจำลองมีคนตกกระทะทองแดงคนทำบาปยังไงถึงจะได้รับผลนี้คนปีนต้นงิ้วมีนก
อ่าอ่าอ่าครับ
มีกาปากเหล็กคอยจิกเพราะอะไรยังไงเขาจะมีเหมือนให้คนเนี่ยเพื่อเพื่อจะเตือนคนว่าอย่าไปทำบาปแบบนี้นะจะได้รับการแบบนี้เมื่อเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็จะมีว่าเออถ้าคนทำอย่างนี้จะกลายเป็นเปรตนะมือเท่าใบลานไปเถียงไปตีพ่อตีแม่หรือไปเถียงพ่อเถียงแม่หรือทำบาปอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แต่พอตกกลางคืนเนี่ย เขาเรียกว่ามันมีช่วงช่วงนั้นจะมีพระบวชใหม่
ครับ
แล้วก็จะมีเณรมีอะไรเงี้ย เณรด้วยความซน
อ่า
ก็ลงมาคือยังไม่จำวัด
ครับ
ลงมาก็มาหาเดินเล่นมาหาเก็บมะม่วงเก็บอะไรกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ต้องเดินผ่านก็เรียกว่าเป็นเป็นเหมือนสวนที่เป็นรูปปั้นที่จำลองอะไรต่างๆแล้วเณรเนี่ยด้วยความที่ว่าจะไปเก็บมะม่วงซึ่งจริงๆแล้วไม่ให้เก็บนะเขาไม่ให้ฉันแล้วไงข้ามแล้ว
อืม ฮะ ค่ำแล้ว
อืมไม่ให้ฉันแล้วมื้อเย็นห้าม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 รับประทานอาหารแล้วเนี่ย
ครับ
เณรก็พอดีว่ามันมีต้นไม้ต้นมะม่วงเนี่ยเณรก็ไปหาเก็บพวกมะม่วงเก็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจอว่ามันในรูปตรงรูปปั้นเปรตที่เป็นเรื่องราวทางคำสั่งสอนนั้นเนี่ย
ครับ
มีรูปปั้นรูปหนึ่งซึ่งมันเคลื่อนไหวได้แล้วพอดูดีๆมันเป็นเปรตจริงๆเป็นเปรตจริงๆซึ่งก็เรียกว่าเหมือนไล่เณร
อาเอาอีกแล้ว ครับ อ๋อ
เหมือนไล่เณรว่าคือเณรกำลังจะทำผิดศีลนะ เขาไม่ให้ฉันมื้อเย็น
ครับ
คือพอเณรด้วยความเป็นเด็กเณรก็อาจจะหิวแล้วเณรก็ชวนเพื่อนเณรด้วยกันพี่บวชใหม่ไปเก็บมะม่วงกันแล้วก็ไปเจอผีเปรตเนี่ย
อืม
จากตอนแรกคิดว่าเป็นรูปปั้นน่ะเขาเคลื่อนไหวแล้วเขาไล่อ่ะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องดังว่าเฮ้ยมีผีเปรตจริงๆด้วย
อืม
ไม่ใช่แค่รูปปั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยกล้าไปไปเล่นหรือในสวนใน park ในคือเป็นเป็นวัดน่ะ
เป็นวัดที่มีบริเวณป่ามีป่าด้วย
ตรงนั้น ใช่จะแล้วจะมีรูปปั้นจำลองให้ดูอะไรต่างๆเนี่ยคนก็จะไม่กล้าไปดูช่วงคืนเพราะมันน่ากลัวก็ทำน่ากลัวนะ
ครับ ใช่ๆๆ
มีแบบมีเปรตที่แบบทำเป็นลิ้นยาวห้อยลงมีอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวมากถ้าใครเคยไปเที่ยวหรือว่าเคยไปที่วัดนี้จะจะนึกภาพตามพี่ออก
ใช่ ครับน่าจะนึกออกนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงด้วยของโคราชบ้านเรานะครับ
ใช่ใช่ของโคราชบ้านเรา
ครับ
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเปรตอ่าแบบใกล้ๆตัวที่เราเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยมันมีนะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะแหละเรื่องราวของเปรตแต่ว่าเราพี่ยกตัวอย่างใกล้ๆตัวในโคราชเรามาให้ฟังว่าเคยมีคนเห็นลักษณะแบบนี้นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเปรตในวันนี้ที่นำมาฝากกันแล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ปีนโต๊ะด้วยนะครับกลางวันแสกๆกับเรื่องราวลึกลับพอดแคสต์เรื่องผีเรื่องเล่าตำนานหรือว่าสถานที่เฮี้ยนสถานที่มีประวัติต่างๆอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้เราจะไปหาข้อมูลมาพูดคุยให้น้องๆแล้วก็ผู้ชมพวกแฟนรายการได้ฟังกันด้วยจะได้มีเกร็ดความรู้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าคอยดูซิว่าเราจะมีเรื่องอะไรมาฝากกัน
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ